สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมชายหนุ่มผู้หลงใหลในโอแมงโก้และนี่ก็คือรายการที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีชื่อครับ คลิปนี้จริงๆเนี่ยผมอยากจะทำตั้งแต่ต้นปีก่อนแล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมเป็นบ้าเป็นบออะไรอยู่เหมือนกันเลยไม่ได้ทำคลิปนี้ครับทว่าตอนนี้ผมว่าทุกท่านก็คงจะได้เห็นคลิปนี้กันแล้วแหละ และใช่ครับตามชื่อคลิปวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านมาดูกันว่า กว่าคุณหนูเรมิเลียจะขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้ แม่นางเนี่ยลำบากลำบนมากแค่ไหน แต่จริงๆคนที่ลำบากเนี่ยไม่น่าจะใช่เรมิเลียนะ อ๋อแล้วก็ขอพูดอีกนิดละกันนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ผมไล่อ่านตามไทม์ไลน์ในวิกิว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องปะติดปะต่อกับเหตุการณ์ที่เรมิเลียเนี่ยพยายามขึ้นไปบนดวงจันทร์บ้างซึ่งตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่ละเอียดขนาดนั้นหากมีจุดใดที่ตกหล่นหรือผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับและสามารถมาเพิ่มเติมหรือแก้ไขได้ที่คอมเมนต์เลยนะ ต้นเหตุที่ทำให้เรมิเลียไปดวงจันทร์เนี่ยมันก็คือเหตุการณ์ในภาค 8 ที่นางเนี่ยได้ไปเจอกับเอรินและเอรินก็มีพูดถึงเรื่องที่มนุษย์ของโลกภายนอกขึ้นไปบนดวงจันทร์นั่นเลยทำให้เรมิเลียเนี่ยอยากไปบนดวงจันทร์บ้างไม่อยากแบบน้อยหน้ามนุษย์ ซึ่งในฉากจบแบบ Good End ของเรมิเลียกับซาคุยะในภาค 8 พอเหตุวิปลาสราตรีนิรันดร์ถูกคลี่คลายได้ยังไม่ถึงวันคือตัวเหตุวิปลาสในครั้งนั้นมันจะคลี่คลายได้ช่วงเกือบจะเช้าใช่ไหมครับแล้วพอเรมิเลียกลับมาถึงคฤหาสน์นางก็น่าจะไปปรึกษากับแพชชูรี่เรื่องจะไปดวงจันทร์ทันทีเลยครับ แพชชูรี่เนี่ยนางก็จะไปศึกษาในหนังสือเล่มนึงแล้วก็บอกว่ามันมีอุปกรณ์ที่ต้องการหลายอย่างเลยนะเช่น Rocket Engine เชื้อเพลิงเหลวแล้วก็ Armstrong ที่ว่าเนี่ยก็หมายถึงนีลอาร์มสตรองนั่นแหละครับแต่แพชชูรี่กับ the gang เนี่ยดันเข้าใจว่ามันเป็นแบบวิทยาการหรือเวทมนต์ของโลกภายนอก พอฟังเสร็จเรมิเลียก็สั่งให้ซาคุยะไปหาของพวกนี้ให้ครับซาคุยะที่เอาจริงๆก็ยังไม่ค่อย get ด้วยซ้ำว่าของพวกนี้คืออะไรยังไงนางก็ดันด้นออกไปหาให้ในตอนนั้นเลยครับ แล้วมันก็จะไปต่อเนื่องในบทความของอายะประจำฤดูกาลที่119เดือน8ฉบับที่3ซึ่งจากบทความเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากฉากจบตะกี้นี้เลยครับเพราะเนื้อหาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับตัวของซาคุยะที่ไปรวบรวมของแปลกๆแถมมีไปบ้านมาริสะแล้วก็ขโมยเตาแปะวิถีมินิด้วย ทว่าเหมือนมาริสะน่าจะรู้ตัวครับซาคุยะเนี่ยก็เลยถูกจับได้แล้วก็มีชี้แจงในบทความว่าที่นางรวบรวมของเหล่านี้เพราะมันเป็นอุปกรณ์ในการขับเคลื่อนเวทมนต์ที่จะใช้เดินทางไปยังดวงจันทร์ และพอเรมิเลียเนี่ยดันบอกว่าอยากไปดวงจันทร์ก่อนเช้ามืดนางเนี่ยเลยต้องออกมารวบรวมอุปกรณ์พวกนี้ แล้วก็กะว่าพอรุ่งเช้าก็จะเอาของทั้งหมดเนี่ยไปคืนให้แต่ก็นั่นแหละครับนางเนี่ยก็ถูกจับได้ซะก่อน ของที่รวบรวมมาเนี่ยมันก็จะมีระบุไว้อยู่ในบทความเช่นกันครับ มันก็จะมีทั้งท่อที่จะเอามาทำเป็นส่วนลำตัวของจรวดมีลูกข่างที่จะเอามาทำเป็นไจโร ตัวไจโรเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้จรวดสามารถเอียงไปทิศทางต่างๆได้อย่างอิสระครับ มีตะภาพน้ำจะเอามารีดเลือดออกทำเป็นเชื้อเพลิง มีเตาแปะวิถีมินิของเมดิสะจะเอามาใช้เป็น Rocket Engine และจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีแขนแข็งแรงหรืออาร์มสตรองที่ซาคุยะเนี่ยยังหาไม่ได้เพราะนางเนี่ยยังไม่ get ว่ามันคืออะไร ตัวเนื้อบทความเนี่ยมันก็จะมีบอกประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวอายะเนี่ยก็จะยังมีแบบสงสัยในการกระทำของซาคุยะอยู่นะ แต่ทีนี้ต้องอธิบายก่อนว่าในหนังสือโทบุนคาโช บทความแต่ละอันมันจะแบ่งออกเป็น3ส่วนได้ครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือเนื้อหาของบทความนั่นแหละ ส่วนที่2เนี่ยบางทีมันจะเป็นสิ่งที่ท่านซุนแกเขียนถึงอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นพวกมังงะ4ช่องอะไรทำนองนั้นครับ และส่วนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นบทพูด แน่นอนว่าบทพูดพวกนี้มันก็จะเกิดหลังจากเหตุการณ์ในบทความ แต่จะห่างจากเหตุการณ์มากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะแล้วแต่กันไปครับ อย่างในกรณีของบทพูดที่เราจะพูดถึงนี้ มันจะห่างจากเหตุการณ์ในบทความอยู่ครึ่งปี ซึ่งมันก็จะมาตรงกับช่วงเหตุการณ์ในภาค 9 และระบุให้ลึกกว่านั้น มันจะต่อเนื่องจากฉากจบของซาคุยะในภาค 9 ครับ คืออายะเนี่ยก็จะโผล่มาหาซาคุยะที่คฤหาสน์เพื่อจะถามถึงจุดประสงค์ที่รวบรวมของแปลกๆในตอนนั้น แล้วจริงๆนางก็จะมีคิดด้วยว่าซาคุยะเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุวิปลาสในภาค 8 ด้วยหรือเปล่า นางเลยพยายามซักคำตอบจากคุณเมษสาว แต่ซาคุยะเนี่ยก็จะทำเป็นบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบ เหมือนนางอาจจะลืมเรื่องนั้นไปแล้วด้วยมั้ง สักพักแพชชูรี่เนี่ยก็จะโผล่มาครับ แล้วก็บอกว่าอุปกรณ์พวกนั้นน่ะมันเป็นสิ่งของที่จำเป็นต่อเวทมนต์ที่จะใช้บนดวงจันทร์ ก่อนจะอธิบายให้อายะฟังว่าแผนการในครั้งนั้นเนี่ยมันล้มเหลว เพราะเวทมนต์ของโลกภายนอกมันซับซ้อนเกินไปครับ แถมนางยังมองว่าเวทมนต์ที่ว่าเนี่ยมันไม่น่าจะมีทางสำเร็จได้ ยิ่งเห็นตะภาพน้ำที่ซาคุยะเอามา ยิ่งรู้สึกถอดใจ ไอ้ตะภาพน้ำเนี่ยมันจะหมายถึงสำนวนของญี่ปุ่นที่เอาตะภาพน้ำกับดวงจันทร์มาเปรียบเทียบกันครับ ซึ่งมันจะหมายถึงบางอย่างที่คล้ายกันแค่บางจุด แต่นอกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันเลยสักอย่าง แต่ในกรณีที่แพชชูรี่พูดเนี่ยนางจะบอกว่าความหมายจริงๆของสำนวนนี้ จะหมายถึงความจริงกับภาพมายา หรือสิ่งที่สัมผัสได้กับสิ่งที่สัมผัสไม่ได้นะครับ หลังจากความล้มเหลวในครั้งแรก เวลามันก็ผ่านไป จนในช่วงท้ายปีของฤดูกาลที่ 120 มันจะมีบทความของอายะประจำฤดูกาลที่ 120 เดือน 2 ฉบับที่ 1 จุดนี้ต้องอธิบายก่อนละกัน เพราะผมยังไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ด้วย คือไทม์ไลน์ในวิกิอังกฤษเขาจะเขียนด้วยทฤษฎีที่เชื่อว่าวันปีใหม่ของเกนโซเคียวเนี่ยคือวันที่ 1 เดือน 4 โดยน่าจะเป็นวันที่ตามปฏิทินจันทรคติครับ และพอเชื่อแบบนี้มันก็เลยทำให้ทุกฤดูกาลนั้นจะเริ่มต้นด้วยเดือน 4 หรือชื่อเดือนแบบญี่ปุ่นโบราณก็คือเดือนอุซุกิ แล้วก็จะไล่ไปจนถึงเดือน 12 หรือเดือนชิวาสึ จากนั้นก็ค่อยเอาเดือน 123 หรือมุสุกิคิซารางิยาโยอิมาปิดท้ายปีครับ นั่นเลยเป็นเหตุที่ทำให้บทความที่เผยแพร่ในเดือน 123 เนี่ยมันจะมากองกันท้ายปีแทน เช่นเดียวกับบทความที่เราจะพูดถึงนี้ครับ จุดนี้คิดว่าทุกท่านน่าจะพอเข้าใจแล้ว ฉะนั้นไปดูเนื้อหาในบทความกันต่อ มันจะเป็นบทความที่เกี่ยวข้องกับซุยกะครับ ซึ่งซุยกะน่าจะได้ยินเสียงคนที่กำลังจัดปาร์ตี้เทศกาลเซสึบุนหรือก็คือเทศกาลไล่ยักษ์ แล้วก็มีเสียงตะโกนประมาณว่า ยักษ์ออกไป ยักษ์ออกไป นางก็เป็นยักษ์กันเนาะนางก็เลยเกิดฉุนขึ้นมานิดหน่อยเลยทำการขู่คนพวกนั้นด้วยการพังดวงจันทร์เต็มดวงแตกออกเป็นเสี่ยงๆโดยที่มันก็ไม่ได้มีเสียงอะไรเลยนะครับแถมสักพักหนึ่งเนี่ยดวงจันทร์ก็กลับมาเป็นปกติ ซุยกะก็มีอธิบายเอาไว้ในบทความครับว่านางเนี่ยทำแบบนี้ได้ยังไง คือนางเหมือนจะบอกว่าดวงจันทร์ที่เห็นตามปกติเนี่ยมันไม่ใช่ดวงจันทร์ของจริงครับเพราะเราจะเห็นดวงจันทร์ได้ก็ต่อเมื่อมันสะท้อนอยู่บนอะไรสักอย่างเช่นผิวน้ำกระจกหรืออย่างในกรณีของดวงจันทร์ที่ลอยอยู่บนฟ้าและซุยกะไปทำลายมันก็เป็นดวงจันทร์ที่สะท้อนอยู่บนผืนนภาครับฉะนั้นขอแค่แหวกผืนนภาออกได้แบบที่ซุยกะทำก็จะสามารถทำให้ดวงจันทร์เนี่ยเหมือนแตกออกเป็นเสี่ยงๆได้ครับ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการไปดวงจันทร์ของเรมิเลียยังไงคืออิงจากเนื้อเรื่องในนิยายภาคโคดินโดตอนที่18ไอ้ปาร์ตี้ปาถั่วที่ว่าไปนั่นมันเป็นปาร์ตี้ที่ทางคฤหาสน์มารแดงจัดขึ้นครับ โดยแกนนำของปาร์ตี้เนี่ยก็คือแพชชูรี่แล้วนางก็จัดเทศกาลเซซึบุนแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนภาค 7.5 แล้วด้วยครับ และใช่ครับเรมิเลียเองอ่ะก็เห็นเหตุการณ์ที่ดวงจันทร์แตกเป็นเสี่ยงๆเช่นกันนั่นก็เลยทำให้นางเนี่ยนึกอยากจะไปดวงจันทร์อีกรอบครับ ทีนี้มาต่อกันในนิยายภาคโคนิโดตอนที่ 18 ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ดวงจันทร์แตกไม่กี่วันซาคุยะจะโผล่มาที่ร้านโครินโดในช่วงกลางดึกแล้วก็บอกว่าอยากได้แบบของนำโชคพี่ริโนะก็จะมีถามครับว่าจะเอาของนำโชคเนี่ยไปทำอะไร ซาคุยะก็เล่าเรื่องที่เรมิเลียอยากไปดวงจันทร์ให้ฟังครับแล้วก็บอกว่าพวกอุปกรณ์หรือปัจจัยอื่นๆเนี่ยเตรียมจนจะครบหมดแล้วแต่มันยังขาดของที่จะนำลางดีมาให้ก็เลยได้รับสั่งจากแพชชูรี่ให้ไปหาของที่เป็นลางดีที่สุดในเกนโซเคียวมา ซึ่งของที่พี่ริโนะแนะนำเนี่ยมันจะเป็นกระดอง5สีของกัปปะครับและพี่แกก็จะร่ายสรรพคุณของกระดอง5สีนี้ให้ซาคุยะฟังว่า5สีบนกระดองเนี่ยมันหมายถึงทุกอย่างในธรรมชาตินอกจากนี้เต่าเนี่ยยังถือเป็นลางดีเพราะเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่แบกปฐพีไว้บนหลังเต่า5สีก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่แบกรับทุกอย่างของธรรมชาติเอาไว้ และเต่าเนี่ยยังถูกเชื่อว่าสามารถอายุยืนยาวถึงหมื่นปีได้อีกต่างหาก พูดไปซาคุยะก็ขัดพี่ริโนะครับว่านี่มันกระดองของกัปปะไม่ใช่หรอแล้วกัปปะจะอายุถึงหมื่นปีได้ไง พี่ริโนะก็บอกว่าที่ประเทศจีนกัปปะเนี่ยจะถูกเรียกว่าคาฮาคุครับ ทว่าคาฮาคุก็เป็นชื่อของเทพเจ้าแห่งน้ำด้วยดังนั้นการจะเหมารวมเทพกับกัปปะเนี่ยมันก็ดูจะเป็นการยกยอกัปปะมากเกินไปครับพี่ริโนะเนี่ยก็เลยบอกว่ากัปปะเนี่ยน่าจะมีต้นกำเนิดมาจากเต่าแม่น้ำครับซึ่งเต่าแม่น้ำเนี่ยมันเป็นคำโบราณที่ในถึงตะภาพน้ำ นาซาคุยะพอฟังมาถึงจุดนี้นางก็เริ่มจะเข้าใจสิ่งที่พี่ริโนะจะสื่อครับเลยยอมจ่ายเงินแล้วก็อุ้มกระดองกัปปะ5สีกลับไป สรุปตามความเข้าใจของผมเนี่ยก็คือพี่ริโนะแกขายกระดองกัปปะให้ซาคุยะเพื่อให้ซาคุยะเนี่ยเอาไปหลอกเจ้านายของตัวเองอีกทีครับว่ามันเป็นแบบของมงคลอะไรยังไง และแน่นอนว่าซาคุยะจะไม่บอกแน่ๆว่ากระดองอันเนี้ยมันเป็นกระดองของกัปปะ และขอแค่ไม่บอกเรมิเลียเองก็คงไม่รู้อยู่ดีครับว่ากระดองอันเนี้ยคือกระดองของอะไรเพราะตามที่ซาคุยะพูดไว้เรมิเลียเนี่ยดูจะไม่รู้จักพวกสัตว์น้ำครับ นอกจากนี้มันจะเป็นเหมือนการประชดด้วยครับ เพราะอย่างที่ผมว่าไปก่อนหน้านู้นในญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสำนวนพระจันทร์กับตะภาพ ที่แพชชูรี่เนี่ยมีแบบอธิบายให้เราฟังด้วยอ่ะ นั่นแหละมันก็เลยเป็นเหมือนการประชดว่า เตรียมตะภาพน้ำที่เราสามารถแตะต้องได้ เพื่อเอาไปเตรียมพร้อมในการไปยังดวงจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีทางแตะต้องได้ทำนองนั้นนะครับ พอจบเรื่องราวในนิยายตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะแทบไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการไปดวงจันทร์ของเรมิเลียอีกเลยครับ ถ้าผมไม่ตกหล่นนะ และตามไทม์ไลน์นั้นมันจะทิ้งช่วงที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปปีกว่าๆเลยครับ จนเข้าสู่ฤดูกาลที่ 122 ซึ่งเป็นช่วงที่เหตุการณ์ในซีรีส์โบเกซิโชทั้งมังงะและนิยายเริ่มดำเนินเรื่องครับ และส่วนที่เกี่ยวกับปฏิบัติการไปดวงจันทร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในมังงะภาค Silent Sinner in Blue ครับ โดยตอนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเรมุถูกยูคาริจับมาฝึกวิชาที่จะเอาไว้ใช้อัญเชิญเทพมาเพื่อยืมพลังครับ ตัวของเรมุก็จะฝึกฝึกไปโดยไม่ได้เอะใจอะไรมาก เพราะการฝึกแบบนี้มันก็เผื่อเอาไว้ได้ใช้ในเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ภาพมาในตอนที่ 3 ของมังงะ เราก็จะเห็นว่าทางคฤหาสน์มารแดงเนี่ยก็ยังคงพยายามสร้างจรวดอยู่ครับ และมันก็ดูจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วด้วย ซึ่งณตอนนี้มันก็จะมีย้อนความกลับไปเมื่อประมาณเดือนก่อนที่ผู้รับใช้ของยูคาริก็คือรันเนี่ยโผล่มาที่คฤหาสน์ครับ โดยรันได้รับสั่งจากยูคาริให้มาชักชวนเรมิเลียเข้าร่วมแผนการบุกดวงจันทร์ รันก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยเราจะไปขโมยของล้ำค่าชิงเอาวิทยาการจากดวงจันทร์กลับมา แล้วก็บอกแผนการที่จะใช้ขึ้นไปบนดวงจันทร์ครับ ทว่าเรมิเลียที่ได้ฟังเนี่ยนางก็ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมครับ อารมณ์แบบนางอยากขึ้นไปบนดวงจันทร์ด้วยวิธีการของตัวเองมากกว่า แถมมีตั้งมั่นด้วยว่าจะไปถึงที่นั่นให้ได้ก่อนยูคาริ แต่ภาพกลับมาในปัจจุบันถึงจะบอกว่าตัวยานตัวจรวดเนี่ยมันดูเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่แพชชูรี่เนี่ยก็ทำมันออกมาโดยไร้ซึ่ง reference ครับ นางเลยเหมือนอยากได้ข้อมูลที่จะทำให้จรวดของพวกนางเนี่ยมันสมบูรณ์ เรมิเลียเนี่ยเลยสั่งให้ซาคุยะไปหาให้ครับ ซาคุยะก็จะโผล่ไปที่ร้านโครินโดเพื่อไปหาหนังสือเกี่ยวกับจรวดของโลกภายนอก พี่ริโนะก็หาให้ แล้วซาคุยะเนี่ยก็ได้หนังสือมา โดยเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับจรวดที่ชื่อ Saturn V ครับ ก็คือเจ้าจรวดที่เคยพายานอพอลโล 11 ขึ้นไปยังอวกาศนั่นแหละ ซาคุยะก็จะเอาหนังสือเล่มนี้มาให้กับแพชชูรี่ จนแพชชูรี่เนี่ยก็ได้รู้ครับว่าจรวดเนี่ยมันต้องสร้างออกมาเป็น 3 ส่วน จากนั้นเนี่ยนางก็จะเริ่มปรับปรุงพัฒนาจรวดต่อครับ ทีนี้ต้องบอกว่าช่วงที่ flashback กลับไปเมื่อตอนเดือนก่อนรันอะไม่ได้ไปหาแค่เรมิเลียครับ แต่ถูกสั่งให้ไปหายูยูโกะด้วย โดยรันบอกกับยูยูโกะว่ายูคาริเนี่ยอยากให้ฝั่งของยูยูโกะช่วยคอยจับตามองทางคฤหาสน์มารแดงให้หน่อย แต่ยูยูโกะเนี่ยก็ปฏิเสธครับ นางบอกว่านางเนี่ยไม่สนใจเรื่องนี้ ถึงอย่างนั้นตัวโยมุเนี่ยก็มีสงสัยครับ ว่าแล้วทำไมยูคาริถึงต้องมาขอให้ช่วยด้วย ทั้งที่แค่การจับตามองเนี่ยยูคาริจะทำเองก็ได้แท้ๆยูยูโกะก็ยังไม่ทันจะอธิบายอะไรเลยครับ โยมุก็ดันเผยอีกว่าตั้งแต่ที่ฟังเรื่องจากรันมานางก็แอบไปสอดส่องทางคฤหาสน์มารแดงมาครับ แล้วก็ไปรู้มาว่าพวกนั้นเนี่ยดูจะจริงจังกันมากๆ แถมจรวดเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จอยู่แล้ว ขาดแค่เชื้อเพลิงนี่ละ แล้วเร็วๆนี้เองทางคฤหาสน์มารแดงอ่ะก็เริ่มจะไปติดต่อกับเรมุแล้วด้วย ยูยูโกะได้ยินแบบนั้นนางก็จะหมั่นเคี้ยวโยมุหน่อยๆครับแบบก็ไม่ใช่ว่าโยมุเนี่ยเข้าใจทุกอย่างอยู่แล้วหรออะไรอย่างนี้ก่อนที่นางเนี่ยจะบอกให้โยมุเนี่ยเล่าทุกอย่างที่รู้ให้ฟัง และจากนั้นก็จะแนะนำให้โยมุนำเรื่องนี้ไปบอกกับเรมุครับซึ่งเรื่องนี้ที่ว่าเนี่ยก็คือเรื่องที่วิชาการอัญเชิญเทพของเรมุจะเป็นเชื้อเพลิงให้กับจรวดของเรมิเลียนั่นเอง แต่ภาพมาทางซาคุยะนางเนี่ยก็เริ่มลาดตระเวนหาเชื้อเพลิงไปทั่วเกนโซเคียวเพราะนางเนี่ยได้รับสั่งจากแพชูรี่มา ซึ่งแพชูรี่ระบุว่าพวกกลไกต่างๆเนี่ยนางจัดเตรียมเรียบร้อยหมดแล้วครับแต่ยังขาดสิ่งที่เหมาะจะเป็นเชื้อเพลิงให้กับจรวดถ้าขาดเชื้อเพลิงไปจรวดเนี่ยก็จะไม่สามารถหลุดออกจากมนต์สะกดของปฐพีได้หรือก็คือไม่สามารถหลุดออกจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้นั่นเองครับ ซาคุยะเนี่ยก็เดินทางไปเรื่อยครับจนไปถึงที่ศาลเจ้าฮาโคเรแล้วก็เจอกับเรมุและมาริสาทั้ง3คนเนี่ยก็จะคุยเรื่องเชื้อเพลิงกันนี่แหละครับแต่เหมือนทุกคนก็ไม่รู้เรื่องกันอยู่ดีว่าจะหาจากไหนยังไง จังหวะนั้นเองโยมุเนี่ยก็โผล่ตัวมาแล้วก็เริ่มบอกใบ้ให้กับสามสาวว่าเชื้อเพลิงที่จะใช้นั้นมันคืออะไร โยมุก็จะมีบอกประมาณว่าจรวดเนี่ยมันก็เหมือนกับเรือที่บินไปในอวกาศหรือก็คือถ้าจะหาเชื้อเพลิงก็ต้องหาอะไรที่เป็นเหมือนกับใบเรือ พอพูดแบบนี้ซาคุยะเนี่ยก็จะเริ่มนึกถึงทะเลนึกถึงเรือขึ้นมาครับมาริสะก็จะเริ่มพูดถึงเทพแห่งการเดินทางแล้วก็พูดถึงเรื่องที่เกนโซเคียวเนี่ยไม่มีทะเลด้านเรมุเนี่ยก็จะเริ่มคิดตามครับจนนางเนี่ยก็ออกขึ้นมาว่าเชื้อเพลิงที่จะใช้ในจรวดเนี่ยมันก็คือพลังของเทพซูมิโยชิ จากนั้นซาคุยะก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับแพชชูรี่ แพชชูรี่เนี่ยก็จะมีบอกว่าแบบนี้ก็ลืมทั้งเรื่อง Saturn V แล้วก็อพอลโลไปเลยละกันก่อนที่นางเนี่ยจะตั้งชื่อให้กับปฏิบัติการสู่ดวงจันทร์ในครั้งนี้ว่าโปรเจกต์ซูมิโยชิ ซึ่งเทพซูมิโยชิหรือซูมิโยชิซันจินนั้น เป็นเทพ3องค์ที่เชื่อว่าเกิดจากการชำระล้างของอิซานางิหลังจากกลับออกมาจากโยมิ โดยเทพทั้ง3นี้ก็จะได้แก่โซโคซุสึโนโอนาคาซุสึโนโอแล้วก็อุวาซุสึโนโอ ตามความเชื่อจะเชื่อว่าทั้ง3องค์นี้จริงๆเนี่ยเป็นเทพองค์เดียวกันที่เรียกว่าซูมิโยชิซันจิน โดยจะเป็นเทพที่คุ้มครองการเดินทางและเป็นเทพแห่งท้องทะเลเลยทำให้มีเชื่อได้ว่าซูมิโยชิซันจินนั้นเป็นเทพองค์เดียวกันกับวาทัตสึมิผู้เป็นบิดาของโทโยทามะฮิเมะและทามายโยริฮิเมะที่เป็นต้นแบบให้กับสองพี่น้องวาทัตสึกิ และนอกจากนี้เทพทั้ง3องค์ที่รวมกันเป็นเทพซูมิโยชิยังมีแบบทฤษฎีที่เชื่อว่าพวกท่านเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับดาว3ดวงที่เป็นเข็มขัดของกลุ่มดาวนายพรานด้วยครับ แน่นอนว่าที่ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของกลุ่มดาวนายพรานมาเกี่ยวข้องด้วย หลังจากนั้นเพชชูรี่ก็จะมีโผล่มาที่ศาลเจ้าด้วยครับเหมือนมันอธิบายว่าเรมุต้องทำอะไรยังไงตอนอยู่บนจรวด คือจรวดเนี่ยมันมี3ส่วนใช่ไหมนางก็เลยบอกประมาณแบบพอระดับเชื้อเพลิงในส่วนที่1มันถึงระดับหนึ่งก็ให้ย้ายไปส่วนที่2พอถึงระดับหนึ่งก็ให้ย้ายไปอีกส่วนอะไรทำนองนั้น ซึ่งเรมุก็บอกว่านางเนี่ยคงไม่มีทางจำได้หรอก แพชูรี่เนี่ยก็เลยเปลี่ยนใจไปเขียนใส่กระดาษให้ซาคุยะเนี่ยเอาไว้อ่านระหว่างเดินทางแทน ซึ่งในระหว่างที่แพชชูรี่ออกมาที่ศาลเจ้าเนี่ยเอรินก็จะมีโผล่ไปดูจรวดที่ถูกสร้างขึ้นครับนางก็ถึงขั้นบอกเลยว่าเจ้าจรวดเนี่ยมันแทบจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว แล้วเหมือนนางเนี่ยจะช่วยให้มันไปถึงดวงจันทร์ได้ชัวร์กว่าเดิมด้วยครับเพราะนางจะเอาเศษผ้าจากอาภรณ์เทวาแปะลงไปบนตัวยานด้วย ซึ่งอาภรณ์เทวานั้นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เดินทางไปมาระหว่างพื้นพิภพกับดวงจันทร์ครับ ส่วนสาเหตุที่เอรินดูอยากให้การเดินทางไปยังดวงจันทร์ของเรมิเลียสำเร็จมันเป็นเพราะตัวเอรินเนี่ยรู้ว่าเรมิเลียไม่ใช่คนร้ายตัวจริงที่จะทำการบุกดวงจันทร์ครับนางเลยพยายามทำให้จรวดของเรมิเลียไปถึงดวงจันทร์ให้ได้เพื่อที่จะดึงเอาคนร้ายตัวจริงเนี่ยออกมาแล้วก็จะได้ปกป้องนครจันทราเอาไว้ หลังจากแอบแปะเศษผ้าเนี่ยเอรินก็จะกลับไปครับ จากนั้นเวลามันก็จะผ่านไปจนเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวทางคฤหาสน์มารแดงเนี่ยก็จะจัดงานเลี้ยงฉลองที่ตัวเองเนี่ยสร้างจรวดได้สำเร็จซึ่งก็จะมีโยไคมากมายถูกเชิญมาที่งานเลี้ยง ก่อนเริ่มงานเรมิเลียก็จะมีพูดกับซากุยะครับว่านางเนี่ยอยากตั้งชื่อให้กับจรวดของนาง ซึ่งจรวดที่แพชชูรี่ปรับปรุงเนี่ยมันก็จะมี3ส่วนเนาะเรมิเลียก็เลยพูดออกมา3ชื่อได้แก่ริเกลเบลาทริกซ์แล้วก็ทาบิด โดยทั้ง3ชื่อนี้จะเป็นชื่อของดาวที่อยู่ในกลุ่มดาวนายพรานครับ ริเกลเนี่ยจะเป็นดาวที่อยู่ตรงด้านขวาล่าง เบลาทริกซ์จะอยู่ตรงมุมบนขวาส่วนที่เป็นเหมือนไหล่อะครับ และทาบิดเนี่ยจะอยู่บริเวณที่เป็นธนูของนายพราน แต่3ชื่อนี้จะยังไม่ใช่ชื่อจริงๆนะครับเพราะว่าชื่อจริงๆเนี่ยคนที่เข้ามาร่วมงานจะเป็นคนตั้งให้ พองานเริ่มเนี่ยเอรินก็จะปรากฏตัวมาเป็นหนึ่งในแขกของงานเลี้ยงนี้ด้วยครับซึ่งนางก็จะได้ยินเรื่องที่เรมิเลียเนี่ยจะตั้งชื่อให้กับจรวดครับนางก็เลยแบบถึงจรวดมันจะเดินทางด้วยพลังของเทพซูมิโยชิอยู่แล้วก็เถอะแต่ถ้าไปตั้งชื่อที่ไม่เหมาะสมให้เนี่ยมันก็จะพาไปถึงดวงจันทร์ไม่ได้นะ เรมุที่อยู่ข้างๆนั้นก็จะสงสัยครับว่าเอรินเนี่ยรู้เรื่องซูมิโยชิได้ไง เอรินก็จะแถๆไปครับแล้วนางก็บอกว่าถ้าอยากจะไปให้ถึงดวงจันทร์จริงๆเนี่ยเธอก็ควรจะตั้งชื่อตามที่ฉันแนะนำนะ มาริสะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปบอกให้เองบอกชื่อมาสิเอรินเนี่ยก็เลยกระซิบบอกมาริสะครับ แล้วมาริสะก็เอาชื่อพวกนี้ไปบอกกับโซคุยะต่อ และจรวดทั้ง3ส่วนเนี่ยก็จะได้ชื่อตามนี้ครับ ไล่จากด้านบนที่เป็นจรวดขั้นที่3ไปด้านล่างที่เป็นจรวดขั้นที่1นะ ด้านบนสุดเนี่ยจะมีชื่อว่ามินทากาตรงกลางเนี่ยจะชื่ออานิทาร์กและด้านล่างสุดเนี่ยจะชื่อว่าอานิฮามซึ่ง3ชื่อนี้ก็เป็นชื่อดาวอีกเช่นกันครับโดยเป็นดาวที่เรียงกันเป็นเข็มขัดให้กับกลุ่มดาวนายพรานนั่นเอง แน่นอนว่าชื่อนี้มันก็ต้องเหมาะกับการเป็นชื่อให้กับจรวดของเรมิเลียครับเพราะอย่างที่ว่าไปก่อนหน้านี้เทพ3องค์ที่รวมกันเป็นเทพซูมิโยชิจะมีความเกี่ยวข้องกับดาว3ดวงนี้ด้วยครับ หลังจากที่งานปาร์ตี้จบไปมันก็จะถึงวันปล่อยจรวดครับซึ่งผู้ที่จะเข้าร่วมการเดินทางในครั้งนี้ก็จะมีแกนนำอย่างเรมิเลียตามด้วยซาคุยะพวกเมจผู้จำนวนหนึ่งมาริสะและผู้ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนจรวดอย่างเรมุ การปล่อยจรวดนั้นก็เป็นไปได้อย่างสวัสดิภาพครับ แต่ในระหว่างการเดินทางเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอึดอัดนะ เพราะอย่างที่เพชูรี่เคยอธิบายไป พอเดินทางไปถึงระดับหนึ่งมันจะต้องสลัดจรวดส่วนที่ 1 กับจรวดส่วนที่ 2 ทิ้ง เหลือไว้แค่จรวดส่วนที่ 3 ที่จะพา the gang เนี่ยไปลงจอดยังดวงจันทร์ นั่นเลยทำให้ทุกคนในนั้นจะต้องย้ายไปอยู่ยังส่วนที่มันแคบขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งตอนที่เหลือแค่จรวดขั้นที่3เนี่ยเหมือนทุกคนเนี่ยจะทำได้แค่ยืนเท่านั้นเองครับ เวลาที่ใช้ในการเดินทางไปดวงจันทร์เนี่ยมันจะประมาณ 2 สัปดาห์ครับ ซึ่งกว่าจะไปถึงเนี่ยทุกคนก็ต้องอดทนอยู่ในสภาพนี้กันเนี่ยแหละ ไอตอนจังหวะ landing ลงบนดวงจันทร์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะสวยนะ เพราะจรวดเนี่ยมันดันพุ่งลงไปยังทะเลของดวงจันทร์จนแตกออกไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ แต่ว่าการเดินทางในครั้งนี้มันก็ถือว่าสำเร็จนะ ซึ่งทะเลที่จรวดของเรมิเลียพุ่งลงไปนี้ มันจะมีชื่อว่าทะเลแห่งความรุ่งโรจน์ครับ โดยเป็นทะเลที่อยู่ด้านไกลของดวงจันทร์ แต่ในความเป็นจริงผมหาชื่อทะเลแห่งนี้ไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าท่านซุนเนี่ยแต่งขึ้นมาเอง หรือว่ามันมีที่มาจากไหน เพราะที่ผมหาเนี่ยด้านไกลของดวงจันทร์ส่วนใหญ่เนี่ยเห็นมีแต่หลุมอุกกาบาตซะมากกว่า ไม่เห็นมีทะเลเหมือนกับทางด้านใกล้เลยครับ และคนที่พูดชื่อทะเลสาบแห่งความรุ่งโรจน์นั้น ก็คือโยริฮิเมะที่โผล่ตัวมาครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอเอาเป็นประมาณนี้ดีกว่า เพราะตามชื่อคลิป ผมแค่จะพาทุกท่านมาดูการขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ของคุณหนูเรมิเลียเท่านั้นครับ ในส่วนชะตากรรมของสี่สาวนั้นจะเป็นอย่างไร ทุกท่านก็ลองไปหาเสพกันเอาเองแล้วกันนะ หรือถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็คงจะได้เล่าเองแหละครับ เอาเป็นว่าหากในคลิปนี้มันมีอะไรที่ตกหล่นหรือผิดพลาดก็ต้องขออภัย สามารถมาเพิ่มเติมหรือแก้ไขได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ และต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบล็อคท่านSabre วิกิอังกฤษ และทุกท่านที่เข้ามารับชม วันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ขอให้โอแมงโกสจงสถิตอยู่กับทุกท่าน บ๊ายบายครับ